สวัสดีค่ะนี่นะคะ วันนี้นะคะ ตุ๊กก็จะมาทำสูตรไล่แมลงนะคะ ที่บ้านตุ๊กนี่ปลูกต้นแตง มีแมลงเต่าแตงน่ะมากัดกินใบแตงไปเยอะมากทีนี้นะคะ ตุ๊กไปหาสูตรมาสูตรนี้อยู่ในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าใช้ได้ผล ใช้ส่วนผสมนี่แค่สี่อย่างเอง อันนี้ตุ๊กก็จะมาลองใช้ที่บ้านตุ๊กนะ ว่าจะใช้ได้ผลจริงไหมนี่ที่ใช้ก็คือว่าเหล้าขาว สี่สิบ ดีกรีขวดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีน้ำส้มสายชูหนึ่งขวด แล้วก็มียาเส้นนี่เอาแบบฉุนๆเลยสามก้อน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งคือ พริกนะคะ พริกป่นอีกหนึ่งห่อใหญ่เลยนะคะ วิธีทำก็คือเอาทั้งหมดเนี่ยมาผสม หมักรวมกันนี่ใส่ไปเลยสำหรับอย่างแรกเหล้าขาวนี่ใส่ไปนะคะ เราก็ต้องไปหาขวดโหลมาเอาไว้หมักนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันอ่ะต่อไป น้ำส้มสายชูนะคะ ใส่ไป ขวดหนึ่งเหมือนกันนะคะ อ่าต่อไปนะคะ ยาเส้นสามก้อน อันนี้ตุ๊กไปซื้อมาจากตลาดสดเขาจะขายแบบว่าแบบนี้เลยนะคะ หาแบบว่าที่ฉุนๆยิ่งดีใส่ไปเลยนะคะสามก้อนนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนี่ พริกป่นถุงหนึ่งนะคะ ใส่ไปเลย นี่นะคะ ทั้งหมดมีแค่สี่อย่างนี่แหละ แล้วก็ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน อันนี้เราก็จะหมักทิ้งไว้นะ สองวัน นี่เราผสม เข้าด้วยกันเลย นี่นะคะ ความเผ็ดร้อน ของพริกป่นนะคะ ผสมกับความฉุน ของยาเส้นนะคะ แล้วก็ เหล้าขาวรวมถึง น้ำส้มสายชูนะ นี่สี่อย่างนี้นะคะ ตอนนี้เขาใช้กันได้ผลเยอะมาก เดี๋ยวมาติดตามในคลิปต่อไปหลังจากวันนี้ที่หมักไว้สองวันว่าได้ผลเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอบคุณค่ะ